องุ่นบ้านจักรนารายณ์สวัสดีครับ แจ็คมาในวันปิยมหาราช พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ของเรา ท่านเป็นผู้ริเริ่มให้มีการนำเข้า เพื่อเป็นการปลูกต้นองุ่น ในเมืองไทย วันนี้แจ็คก็ฤกษ์งามยามดีครับ น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ก็ได้ลงปลูก ประเทศยูเครนครับ 15 ต้น ในแถวที่ 2 ครับ เริ่มกันเลยครับ A B C D นะอนูต้า ไบโคนัว ครับ ชาลอต ดูโบสกี้พิงค์ ฟลาเมงโก ครับ จิริโอดอร์ ออริจินอล ปีโป้ โปรตุเกสดีม เรนโบว์ ครับ วิเลส วกชิก ยูเลียน ครับ สกัดคา ทอฟฟี่ ปิดท้ายด้วยลิลลี่ครับ นางเอกของโรงเรือนเลย Lily of the Valley นะครับ ปิดท้ายนะครับ ต้นที่ 24 ของแถวที่ 2 นะครับ ย้อนดูครับ 24 ต้นนะครับผม มีญี่ปุ่น 9 ยูเครน 15 ครับ แถวที่ 1 ก็เปิดด้วย A1 และ S48 นะครับ จากต้นที่ 2 ถึงต้นที่ 24 นะครับ A1 นะครับ อยู่ที่แถวที่ 1 ต้นที่ 1 เสาเอกครับ ซึ่งวางเมื่อปิยมหาราช วันปิยมหาราชเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ และปีนี้เราก็เป็นการสะสมสายพันธุ์ 50 สายพันธุ์ครับ ทั้งหมดในโรงเรือน เหลือ 24 นะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นครับ แจ็คก็มารายงานนะครับ จากองุ่นบ้านจักรนารายณ์โรงเรือนปลูกต้นองุ่น 50 สายพันธุ์ สวัสดีครับ